ถึงเวลาค่ำคืนแต่ละคืนหน้าต่างต้องปิดเต้าเย่หวันชื่อเจียนเกอเกอเย่ยาวควรชวงหูเป็นเพราะกลัวผีหลอกบอกไม่ถูก บอกถูกมันเป็นโรคจิต อินไม่พาเราคุยชัว不对เสียงฟ้าเปลี่ยนไทย แต่พี่ก็มีข้อดีดีกว่าเธอหน่าโดนก่อนอีก แต่แต่กุ้ยเยโยเหาชูปีนี้ไป จนควายตาเตอตัว พี่แค่เพียงแค่แลบลิ้นเพียงแต่หลอกใครๆ ตากุ้ย就是做鬼脸闹每个人ผีหรือเธอผีหรือเธอถ้าเลือกเจอฉันยอมเลือกเจอผี 故意我你有瞬间我愿选我愿选见鬼万圣节快乐 Happy Halloween ค่ะ星期二好สวัสดีวันอังคารด้วยนะคะวันนี้มากับเพลง วันฮาโลวีนก็ต้องร้องเพลงกุ๊กกุ๊กกูค่ะ เพลงกุ๊กกุ๊กกูเคยได้ยินไหมคะ กุ๊กกุ๊กกู เพลงกุ๊กกุ๊กกูอ่านว่าคู่คู่คู่เกอ K U เสียงสี่คู่ K U เสียงสี่คู่ K U เสียงสี่คู่ G E เสียงหนึ่ง เกอเพลง กุ๊กกุ๊กกู ถึงเวลาค่ำคืนแต่ละคืนหน้าต่างต้องปิด ถึงเวลาค่ำคืนก็เขียนว่าเต้า เย่หวานสือเจียน D A O เสียงสี่เต้าเย่หวาน Y E เสียงสี่ W A N เสียงสาม เย่หวานสือเจียน H H I เสียงสอง A I N เสียงหนึ่งสือเจียน แต่ละคืนเคอเคอเย่ G E เสียงสี่ G E เสียงสี่ Y E เสียงสี่เคอเคอเย่ หน้าต่างต้องปิด เย่ากวนชวงหู Y A O เสียงสี่ G U A N เสียงหนึ่ง ชวงหู C H U A N G เสียงหนึ่ง H U ไม่มีเสียง ชวงหู เป็นเพราะกลัวผีหลอกอินเว่ยผ้าเน่ากุย อินเว่ยก็เขียนว่า Y I N เสียงหนึ่ง W E I เสียงสี่อินเว่ยผ้า P A เสียงสี่ผ้าเน่ากุย N A O เสียงสี่ G U I เสียงสาม เน่ากุยเป็นเพราะกลัวผีหลอกบอกไม่ถูกชัวผู้ตุ้ย H S U O เสียงหนึ่ง D U เสียงสอง D U I เสียงสี่ ชัวผู้ตุ้ยบอกไม่ถูกเหมือนเป็นโรคจิตเสี่ยงฟ้าเปี้ยนไท X I A N G เสียงสี่เสี่ยงฟา F A เสียงหนึ่งเปี้ยนไท B I A N เสียงสี่ T A I เสียงสี่ แต่ผีก็มีข้อดี แต่ผีก็มีข้อดีตั้นกุยเยโยเห่าชู่ D A A เสียงสี่ตั้น กุย G U I เสียงสามกุยเยโย Y E เสียงสาม U Y O U เสียงสามเยโยเห่าชู่ข้อดี H A O เสียงสาม C H U เสียงสี่ เห่าชู่ข้อดี ดีกว่าเธอที่โดนก้อนอิฐ 比你被砖块打的多 B I เสียงสาม ปีหนี N I เสียงสามหนี 比你被 B E I เสียงสี่ เป้ย ชวนไขว้ก้อนอิฐ Z H U A N เสียงหนึ่ง K U I K U A I เสียงสี่ ชวนไขว้ก้อนอิฐ ตา D A เสียงสาม ตา เตอตัว D E ไม่มีเสียง T U O เสียงหนึ่ง ผีแค่เพียงแลบลิ้น ปิ้นตาหลอกใครๆ ผี กุย G U I เสียงสาม อ่านว่ากุย เพียงแค่จื่อชื่อ Z H I เสียงสาม H H I เสียงสี่ จื่อชื่อ เพียงแค่ ปิ้นตา แลบลิ้นปิ้นตาหลอกใครๆ ก็พูดว่าจั่วกุยเหลี่ยน Z U O เสียงสี่ จั่วกุยเหลี่ยน G U I เสียงสาม L I เสียงสาม L I A N เสียงสาม จั่วกุยเหลี่ยน แลบลิ้นปิ้นตา หลอกใครๆก็เน่าเหมยก็เหยิน N A O เสียงสี่ เน่า เหมยก็เหยิน M E I เสียงสาม เหมย G E เสียงสี่ เก้อเหยิน R E N เสียงสอง เหยิน แล้วก็ ผีหรือเธอ ถ้าเลือกเจอ ฉันยอมเลือกเจอผี ผีก็กุย G U I เสียงสาม กุย หรือหัว H U O เสียงสี่ หัว หรือหัวเจ๋อ คำเดียวกัน เธอ N I เสียงสาม เธอ ถ้าเลือกเจอ หยูเฉียนเจี้ยน R U เสียงสอง หยู 如果 เฉียน X U A N เสียงสาม เฉียน เจี้ยน J I A N เสียงสี่ เจี้ยน ผีหรือเธอ ถ้าเลือกเจอ กุยวัวหนีหยูเฉียนเจี้ยน ฉันยอมเลือกเจอผี我愿选见鬼 W O เสียงสาม 我愿 Y U A N เสียงสี่ 愿 ยอม 选 เลือก X U A N เสียงสาม 选 เจี้ยน J I A N เสียงสี่ เจี้ยน เจอ ผี กุย G U I เสียงสาม กุย ผี โอเคค่ะ จบแล้วนะคะ อ่านใหม่ให้ฟังอีกรอบคือ